มามามาพี่น้อง
บ่เห็นลูกเห็นหลานแล้วคือทอดไปตลอด
กิน หมูมะนาวพะนะนี่ อันนี้ใบสลัดเออนี่ผัก แช่เย็นไว้ให้มันกรอบคุณนะเพิ่นนะ อันนี้มารวมกัน อันนี้รวมกันนะนะ
เออเอาเทใส่จานมาวางใส่จานเลย
เออสันโด
อันนี้เอายังไงเลยนะ
พูน
จัดจานมาก่อนจัดบ่
เทถาดลงแล้วเราใส่แน่กระปุกใหม่จ้า
เออ
ก่อน
เพิ่นเด้อไอ้เพิ่นนะนี่ เค เอฟ ซี ไว้นี่ล่ะน้ำหมูเก็บไว้ได้แล้วนะเปียงมานั่งผู้เดียวเนอะ
เห็นลูกเห็นหลานแล้วก็ดีใจเหมือนเนี่ย
ดีใจก็มานั่งผู้เดียว
อ่า
จัดการ
เอาเอ็นตัวไหน
จัดจานเอานี่
เอานี่เจ๊ก่อน
เออนั่นนะพอละมั้งนะแช่น้ำแข็งพอละมั้งละมั้งน้ำอ่ะมาเนี่ยความเลยบัดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่ง
อ่าจัดการมาพี่หาผู้ความมาสิได้บ่เขามางาม
ผมไม่ได้วันนี้
ผม
ความบุบนั่นน่ะ
อืมมันเคยเห็นไฮโลอีดอก
เวิร์นเออโอ้โอ้สูงลงคลิปพวกนี้น่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสามฮึบเอาน้ำออกได้เอาน้ำออกนิดหนึ่งก็ได้นะพอให้เอาน้ำโอ้ยงามไม่หลี
อ่า อีกรู
ให้น้ำออกแน่พลอย
ฮะ
ให้น้ำออกได้อื
เอาน้ำจิ้มมีเกี๊ยวใส่น้ำกันอีกนึงเนาะ
ม
ใช่ปะ
ลองซิมก่อนเราแต่เราซิมซิมน้ำจิ้มมันก่อนมันแซ่บบ่แต่น้ำกัน
น้ำเนื้ออะไร
ผสมกันอืมโอ้จัดไปซิมึงมานะ
โอ้แบ่งหมูให้มีเนื้อปะ
แบ่งแล้วเรากินเผ็ดบ่ได้อะเอาจะกินอย่างเนื้อ
ยายจะกินจังน้อย
เรากินเรากินแบ่งให้เราจากนิดนึงเนี่ยเป็นเสน่ห์พอยนะไม่ใช่อ่าซ้ายนะลาดทำการลาด
เห็นบ่นะ
ลาดนะอ่ะถ้านี่ละอ่ะลาดเลยโอ้ยลาดบัถั่วเนาะ
อันนี้บ่ นี่ก็ได้
เออ
ชี้วิสัยล่ะ
นั่นเด้ตั้งหันเด้
ไม่รู้
เอาเลยนะอันนี้เป็นนี่ละ
กินแบบ
คืนนะน้ำแข็งเพื่อนนะ
นี่
อืม
เห็นไหม
ไม่ลองชิม โอเคครับ
อืมแซ่บปะเนี่ย มีผักนะ เบิ่น จัดไปเห็นเนาะ
อืมแซ่บอ่ะ
อืม นะเนี่ย อืมผักกรอบกรอบผักก็ได้ แซ่บดี
ต้องแช่แข็งไว้
ไว้
แช่ยังฟิต
ฮะ
แบบไหนมันคือพลอยดีค่ะ
อีกแล้วต้มมาสิว่าโอ้
นะ
เนี่ยสดๆแล้วก็ต้มเลยเนี่ยไม่ต้องแช่ ไฟ
<laughs> เอานี่หายไปใส่ ไปใส่แล้วเนื้อ <laughs>
ว่าหมูแซ่บเลยเนี่ย
หมูแซ่บโอ้ต้มไปซื้อเนื้อ เออไม่ได้ปรุงอย่างเลย
ไฟ
นี่ ผักสะน้ำ แล้วกัน
ไม่เหรอ
นี่
อ่ะหมดละ
ตัดไป
กินไม่มอ กินกินไม่มอ
อืม
เหมือนเบื่อเจ้าแหละ
นี่
เนี่ยหนูชอบรูปนี้มากเลย
ไปละกินก่อน